สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ พอดีผมเพิ่งดูหนังเรื่อง The Butterfly Effect นะอยู่ใน Max เอช บี โอ นะครับที่เป็นแอปดูหนังนะ ถ้าใครเคยดูเนี่ยมันจะเป็นหนังที่พระเอกอะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ Butterfly effect ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยคล้ายๆกับกรณีน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับที่มันจะทำให้เกิดสถานการณ์ ปั่นป่วนหรือว่า กระทบถึงดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยเออภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก chaos theory นะโอ้โหเท่นะทฤษฎีแห่งความอลวนนะครับคือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะสมมุติว่าคุณดูหนัง Final Destination อ่ะเออคุ้นๆเนี่ยก็เพิ่งเข้าโรงใช่ปะที่แม่งมันเป็น จะฆ่าจะตายเนี่ยจะเป็นยมทูตอ่ะแม่งเรื่องเล็กน้อยอาจจะน็อตหลุดบ้างอาจจะไอ้อะไรอ่ะขับรถแล้วแบบเสียหลักน้ำมันรั่วอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มค่อยๆแบบก่อความเสียหายอ่ะเป็นระดับแบบยิ่งใหญ่ผลลัพธ์ก็ไม่คาดฝันใช่ปะ ถ้าในหนังก็คือตายหมู่นะครับไอ้ Butterfly effect เนี่ยหนังมันก็จะเป็นประมาณว่าพระเอกเนี่ยคืออยากจะแก้ไขอดีตแก้เนี่ยมันก็ไม่เข้าที่เข้าทางซะดีแก้ยังไงมันก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมานะครับแม้กระทั่งตัวพระเอกเองอ่ะก็ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเลยครับไม่มีอะไรดีเลยไปดูเองเนาะเรื่องนี้มันหนังหลายปีแล้วผมว่าถ้าใครเคยดูหนังบ่อยๆน่าจะเคยดูเพราะพระเอกแอชตันคูเชอร์ครับก็เท่มากนะครับที่เล่นสตีฟจ็อบส์นะทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการขายนะครับการขายเนี่ยผมว่ามันคือ Butterfly effect นะ เดี๋ยวจะเข้าใจครับว่ามันเกี่ยวอะไรนะกับทฤษฎีผีเสื้อกระพือปีกนะครับ คือคุณสังเกตไหมว่าเวลาเรากระทำอะไรใดๆเนี่ยบางทีมันจากแค่เรื่องเล็กๆอ่ะมันกลับทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่อ่าถ้าเป็นเรื่องงานขายเนี่ยผมพูดเลยว่า คุณจะใช้คำว่าฟลุกก็ได้นะ การกระทำที่คุณเริ่มทำเนี่ยจากการขายอะครับจากสิ่งเล็กๆนะอันนี้ที่ผมจะพูดมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับที่ยิ่งใหญ่ได้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกครับคือผลลัพธ์นะจากความสัมพันธ์การสร้างความสัมพันธ์จากเรื่องเล็กๆน้อยๆปฏิสัมพันธ์ให้ประทับใจนะครับ อย่างการทักทายการชมเชยลูกค้าด้วยรอยมิตร รอยยิ้มเป็นมิตรนะครับด้วยเสื้อผ้าหน้าผมที่มันพร้อมตลอดอะหรือว่าถ้าใครหน้าตาดีอะก็ต้องยอมรับว่าคุณจะเกิด Butterfly effect ใส่ลูกค้าได้นะครับคือมันจะเกิดการจดจำเนาะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบุคลิกรูปร่างหน้าตายังไงก็มีผลนะครับถ้ามันสร้างความรู้สึกดีๆได้อะ หรือกระทั่งว่าคุณเป็นคน service mind ดีคุณเป็นคนสุภาพคุณเป็นคนที่แบบจริงใจกับลูกค้าคุณเป็นคนที่ อยากที่จะแบบช่วยเหลือลูกค้าจริงๆอ่ะผมเนี่ยจำเซลล์ Audi เนาะตั้งแต่เขาอ่ะ ขาย บี เอ็ม นะครับก็ยังจำเขาได้อยู่เขาชื่อพี่มนัสนะครับถ้าเกิดว่าใครไปซื้อ Audi ก็ไปอุดหนุนแกได้นะ จนถึงตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์ตอนนู้นน่ะผมยังไม่ได้ซื้อแกเลยนะแต่ผมยังจำแกได้จนถึงวันนี้เพราะว่า Service Mind นั่นเองนะครับอันเนี้ยมันเป็น Butterfly effect เล็กๆน้อยๆที่ถ้าท่านผู้ฟังอยากได้ Audi เนี่ยก็อาจจะไปซื้อกับเขาก็ได้ป่ะมันเป็นผลกระทบจากการที่เขาสร้างความประทับใจให้ผมเนี่ยครับแล้วพอเขานึกหรือว่าผมเนี่ยเออนึกถึงเขาเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ไปซื้อกับเขานะเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง Butterfly effect การปฏิสัมพันธ์ง่ายๆนะครับ หรือว่าการแก้ปัญหาการแก้โจทย์การตอบคำถามอย่างละเอียดการ ช่วยเหลือลูกค้านะครับเรื่องของ solution เรื่องของประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อใจนะครับหรือกระทั่งเรื่องการติดตามงานอย่างเงี้ยเอาแค่ว่าคุณติดตามงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณส่งอีเมลไวคุณโทรไปติดตามคุณโทรไปอัปเดตทันทีนะครับคุณทำอะไรรวดเร็วอย่างเงี้ยคุณตั้งกลุ่มไลน์คุณส่งข้อมูลนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งสอบถามความพึงพอใจอย่างเงี้ยโอเคไปส่งของเสร็จเนี่ยอาจจะโทรหรือข้อความไปถามเล็กๆน้อยๆเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ มันถึงขั้นว่าจะสร้างการซื้อซ้ำและบอกต่อได้นะครับอันนี้คือผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ คือผมแค่จะบอกว่า Butterfly effect สำหรับการขายอ่ะคือการทำเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งผลลัพธ์อ่ะมันจะออกมาอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับอย่างลูกค้าบอกต่อมันยิ่งใหญ่ไหมล่ะแค่ว่าคุณติดตามดีคุณใส่ใจคุณ service mind ดีอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปได้ อย่างแบบไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนั้นนะต่อมาครับคือเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้า นะอยากจะให้ว่ามันเป็นการวิเคราะห์เรื่องเล็กๆน้อยๆ อันนี้มันคือพลังแห่งการสังเกตวิเคราะห์ลูกค้าผมเนี่ยมันไม่ได้มาต้องมา data driven อย่างนั้นหรอกเอาแค่แบบการสังเกตนะครับการจดจำนะครับนิสัยเรื่องของไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยเรื่องของความชอบนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆปัญหาที่เขาเคยเจอเคยบ่นอะไรอย่างเงี้ยเครื่องประดับที่เขาใส่บุคลิกตั้งแต่หัวจรดเท้าของลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ เราได้ข้อมูลเชิงลึกนะครับในการวิเคราะห์แล้วก็เวลาเราชวนคุยหรือสนทนาเนี่ย บางทีไกลแค่ว่าลูกค้า อาจจะ อาจจะยังไงผิวแทนๆเนี่ยแขนดำเนี่ยสมมติมือดำแขนดำเนี่ย แล้วคุณแบบมีไหวพริบใช่ปะคุณทักลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องตีกอล์ฟเนี้ยโอ้บางทีมันเหมือนกดสวิตช์นะมันแทบจะแบบยาวแล้วก็เนี่ยจากการสังเกตของเราอ่ะซึ่งเราสังเกตลูกค้าได้แบบเยอะมากนะครับหลากหลายมากนะครับหรือการวิเคราะห์สิ่งที่ลูกค้าทำมาให้เราบ้างนะครับอย่างเช่นการส่งข้อความการที่ลูกค้าแบบโทรมาหาเรานะครับหรือว่าการที่เขาแบบตอบอีเมลหรือการแม้แต่เขาแบบซึมอย่างเงี้ยอย่างเช่นเขาซึมเนี่ยซึมก็อาจจะหมายความว่า เขาอาจจะพิจารณาคู่แข่งอยู่นะครับมันก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากฝั่งลูกค้าด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเราแบบใส่ใจเนี่ยไอ้เรื่องนี้แหละคือ Butterfly effect ที่จะเกิดจากการสังเกตคือสนใจสังเกตใส่ใจแม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยนะครับถ้าคุณจับเส้นได้คุณเจอจุดบางอย่างได้เนี่ยบางทีมันอาจจะปรับได้แม้กระทั่งกลยุทธ์หรือการนำเสนอขายก็ได้นะครับทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แบบมันคาดไม่ถึงเนาะ อย่างที่สามครับคือประสบการณ์นะครับในการหาลูกค้าใหม่อันนี้บอกเลยว่า Butterfly effect ผมอยากเล่าเรื่องส่วนตัวว่าผมทำเรื่องนี้ มานับไม่ถ้วนนะกับระดับ ซี อี โอ นะครับด้วยการแชทผ่าน Facebook นะครับ จริงๆผมเคยโชว์เรื่อง LinkedIn ไปแล้วแหละว่าแบบโทรศัพท์หรือว่าไปคุยกับคน C level อ่ะโดยที่ไม่มีอะไรอ่ะ แค่ทำเป็นสคริปต์จาก เอ ไอ copy and paste อย่างเงี้ยได้รับคำตอบที่คาดไม่ถึงกลายเป็นได้นัดนะครับแล้วก็ได้ไปขายระดับ C level นะ เชื่อไหมว่าถ้า Facebook เนี่ยผมโหดกว่าครับเถื่อนเลยล่ะ ผมก็พิมพ์ไปอย่างสุภาพเนี่ยโดยที่ผมก็ แบบ Butterfly effect เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆว่าคือเราพิมพ์ไปแนะนำตัวครับกับตระกูลจีราธิวัฒน์ หรือว่ากับพี่จิ๊บ เจ ไอ บี อย่างเงี้ยนะครับเซเลบนะครับบางท่านเลยที่แบบเขาดังมากด้วยสคริปต์ที่มันเออมันน่าสนใจน่าไปต่อเพื่อขายของเลยนะครับ ได้รับผลการตอบรับที่ดีนะครับวันนี้ผมพูดเลยว่า Butterfly effect สำหรับผมนะคือการพยายามในการติดต่อลูกค้าใหม่เนี่ย ด้วยแค่การแชทแค่นั้นนะครับไอ้บันทึกที่ผมยังแชทเนี่ยยังอยู่มาเจ็ดปีแล้วคิดดูดิจนถึงวันนี้ สรุปผมได้งานเซ็นทรัลเนี่ยมันเป็นสิบงานแล้วคุณ นะครับมีการซื้อซ้ำแล้วก็เรียกได้ว่าเซ็นทรัลคือ key account นะในเรื่องของการขาย เอ ไอ อย่างเงี้ย มันคือ Butterfly effect ที่เชื่อว่านักขายหลายคนถ้าฟังถึงข้อเนี้ย คุณเคยมีประสบการณ์กันไหมครับฝากถามตัวเองนะที่คุณทำดีลปาฏิหาริย์น่ะจะว่าฟลุกก็ได้ครับไปเจอถึงขั้นว่าโอเคอาจจะโทรแค่จัดซื้ออย่างเงี้ยหรือโทรศูนย์สองได้ซ้ำมั่วๆเข้าไปอ่ะแล้วมันถึงนู่นถึงนี่ถึงนั่นนะครับกลายเป็นว่าคุณได้นัดระดับ ซี อี โอ อะครับแล้วก็ปิดการขายไอ้นั่นแหละครับคือ Butterfly effect ที่มาจากประสบการณ์ในการลงมือทำด้านการขายนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ก็ยอดเยี่ยมนะครับถือว่าเป็น Butterfly effect ที่เราลงมือทำเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยเราไม่รู้หรอกไอ้ที่รู้อยู่แล้วคือมันอาจจะ fail ก็ไม่ได้สนใจใช่ป่ะไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันฟลุกได้ พูดเลยครับว่า Butterfly effect สำหรับการลงมือทำเนี่ยอันนี้คือให้เป็นที่สุดเลยครับว่ามันจะทำให้เกิดปาฏิหาริย์หรือดีลเทพได้เนาะ ต่อมาครับคือเรื่อง Butterfly effect จากประสบการณ์ที่เรามอบให้ลูกค้า อันนี้ชัดเจนเลยถ้าเรามอบประสบการณ์ที่ดีนะครับประสบการณ์ที่ดีอ่ะดูแลหลังการขายดีนะครับการ present การบริการการก่อนขายหลังขายนะครับการสร้างความสัมพันธ์การอัปเดตข้อมูลเนี่ยถ้ามันสม่ำเสมอถ้ามันแบบสร้าง moment ดีๆอ่ะมีกิจกรรมมีกินข้งกินข้าวไปท่องไปเที่ยวเนี่ยแล้วมันดีเนี่ย บอกเลยครับ Butterfly effect เกิดขึ้นน่ะคือการบอกต่อ บอกแบบว่าทั้งเพื่อนครอบครัวเพื่อนสนิทลุงป้านะอาเลยนะบางทีอ่ะคือบอกทั้งหมู่บ้านด้วยซ้ำนะครับซึ่งมันมีไม่เชิงว่าฟลุกอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราตั้งใจทำได้นะครับอย่างเซลล์ขายรถที่เป็นตำนานที่ผมรู้จักท่านหนึ่งเนี่ย คือเขามาซื้อทั้งหมู่บ้านเพราะว่าเริ่มจากคนแรกอ่ะเป็นชาวนาเนี่ยแหละแล้วเขาก็ได้รับการบริการที่ดีอ่ะพอแบบเขาประทับใจเพราะว่ามันไม่เหมือนละครคุณธรรมไงละครคุณธรรมมันจะแบบเหยียดหัวถึงตีนน่ะดูจนใช่ป่ะแต่ว่าเซลล์คนเนี้ยเขาดูแลแบบ มืออาชีพจริงๆไม่ได้ว่าถือตัวหรือว่าแบบแบ่งแยกฐานะเนี่ยมันก็ทำให้ชาวนาประทับใจชาวนาประทับใจปุ๊บก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านไปบอก ญาติญาติพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาเนี่ยก็มาซื้อทั้งหมู่บ้านได้อันนี้คือ super butterfly effect จาก word of mouth ครับซึ่งตรงกันข้ามกับประสบการณ์ที่แย่อยู่แล้วครับประสบการณ์ที่แย่ก็ butterfly effect ครับคืออะไร ก็บอกต่อไงครับว่าร้านคุณธุรกิจคุณสิ่งที่คุณขายคุณภาพไม่ดี service ก็ห่วยแตกเซลล์ไม่ได้เรื่องปากหมาอีกเห็นไหมแป๊บเดียวครับข่าวร้ายเนี่ย ลงฟรีนะครับข่าวดีเสียตังค์ถูกป่ะเพราะงั้นอะไรที่มันเริ่มเป็นดราม่าเนี่ยนะครับคุณต้อง ระวังให้มากที่สุดนะครับคือ butterfly effect ที่ถึงขั้นทำให้คุณเนี่ย คือไม่มีที่ยืนในวงการนะนี่บอกตรงนะอ่ะสมมุติผมเนี่ย ผมอาจจะไปทำเรื่องเลวร้ายแบบว่าอ่ะบนท้องถนนสมมติผมโดนอัดคลิปแล้วผมอาจจะโอ้โหแบบเละเทะอ่ะแบบโอ้โหดูถูกนู่นนี่นั่น ก็เป็นไงครับก็พังเลยเพราะว่ามัน butterfly effect นะครับอันนี้ก็ทุกคนก็ต้องระวังนะครับเรื่องของการใช้โซเชียลการพูดจาหรือว่าการประพฤติต่อคนอื่นนะครับ หรือว่าเรื่องของการขายก็ได้อ่ะการขายทำ butterfly effect ได้ไหมทำได้ ก็ลองปรับสิปรับวิธีการขายเราปรับจากเรื่องเล็กน้อยอย่างเงี้ยเช่นอ่ะปรับตั้งแต่อะไรจากสคริปต์ในการเขียนอีเมล เฮ้ยมี เอ ไอ ช่วยเนี่ยเขียนยังไงให้มันดูเฉียบคมเนี่ยถาม เอ ไอ หรือกระทั่งสคริปต์โทรศัพท์อย่างเงี้ยเฮ้ยเมื่อก่อนโทรแล้วลูกค้าไม่ค่อยรับนัดอ่ะเราลองมาแก้ไขสิ ปรากฏว่าได้อัตรานัดหรือว่าการ present เนี่ยเมื่อก่อนเราหลับหูหลับตา present ไม่เคยถามเฮ้ยเราเปลี่ยนกระบวนการนิดหน่อยอ่ะลองเปลี่ยนเป็นถามไปเล่าไป ลูกค้าสงสัยอะไรถามแล้วก็เล่าตั้งใจฟังอ่ะหรือทำอะไรให้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยจดบันทึกหรือว่าการติดตามงานอ่ะติดตามทันทีส่งใบเสนอราคาไวโทรสอบถามบ่อยๆมีการทำลายนู่นนี่นั่นเนี่ย เปลี่ยนเรื่องกระบวนการเล็กๆน้อยๆอ่ะ กลายเป็นว่าผลกระทบเนี่ย แบบอาจจะได้ผลในการปิดการขายอย่างใหญ่หลวงนะครับบอกเลยว่าบางอย่างเนี่ยคุณเนี่ย อาจจะไม่สนไงเพราะมันเรื่องเล็กเนี่ยกลายเป็นว่ากระบวนการทำงานคุณแม่งดีกว่าคู่แข่งเนี่ยก็มีนะครับลูกค้าเชื่อมั่นเพราะว่าคุณมืออาชีพมากขึ้นนะครับคุณสามารถที่จะปรับ สิ่งเล็กน้อยพวกนี้แหละเขาเรียกความใส่ใจในงานเนี่ยผมแค่บอกว่า small adjust เนี่ย small process small adjust นะ big result เท่ไหมเพิ่งคิดสดเลยนะ small adjustment big result นะปรับแต่งเรื่องเล็กได้ผลเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับคือ butterfly effect สำหรับกระบวนการขายนะครับ แล้วก็รวมๆทั้งหมดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็ดูหนังมันอินอะนะ การกระทำใดๆ ถ้าเราปรับเราใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยนะสรุปนะ มันอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ เหมือนหนัง Butterfly effect ครับ ก็ฝากไว้ครับช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหลายคนคงได้พักผ่อนจากการดูหนังนะ ผมเองก็เช่นกันครับก็มาเล่า เพราะว่าในหนังเนี่ยมันเกิดจากการลองไปแก้อันนี้แนะนำให้ดูนะมันเป็นหนังเชิงเขาเรียกว่า psychology จิตวิทยานะครับ สนุกครับบอกเลยว่าเป็นหนังสยองระทึกขวัญนะเออมันไม่ได้สยองขวัญหรอกระทึกขวัญแต่ว่ามันมันได้อะไรในเชิงแบบ การที่เราถ้าลองปรับเนี่ยหรือเราย้อนเวลากลับไปได้อะเราไปแก้กระบวนการบางอย่าง หรือเราแบบกลับไปแบบไปกล้าที่จะคุยกับลูกค้าเนี่ยไปทำเรื่องเล็กบางอย่าง มันจะส่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ ขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลลานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ